นี่ไงถือก่อนน้องถือก่อนน้องแล้วพี่ให้สิบเก้าหัวแล้ววงบีบแล้วจังหวะนี้วงบีบแล้วใส่เลยดิเออยี่สิบหัวสามโอ้ย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มาแล้วใครอยากกับพี่ต่อน้องสาวโอ้ยน้องสาวอยากกับพี่ว่ามาดิน้องสาวพี่ขอหอมแก้มนะ พี่ขอหอมแก้มนะน้อง แดง <laughs> โอ้ยอุ้ยได้ภาษาพอดีเลยอุ้ยเพียวเพียวเพียวเงาะโอ้ยโอ้ย มันสูบกันสาวของพี่ไปโถ กระบอกเดียวพอกระบอกเดียวเหลือเฟือมาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มกำทองมาเลยดีกว่า ใส่กับหนุ่มกำทองแล้วเจาะมา แล้วแดงมาโอ้ยแล้วเหมือนเขาจะมีซองควงแล้วพี่ปาดขวาแล้วพี่ยกซ้ายเหมือนเขาจะมาซ้ายแล้วพี่ยกซ้ายมาแล้วพี่ไม่เห็นตัวแล้วพี่ตั้งไอ้บอลแล้วหน้าหลังแล้วพี่โยกขวา เม็ดเดียวโอ้ไปล็อกตัวหลังพ่อมึง ยังไงแล้วพี่ยกซ้ายมา แดงโอ้โหดาเบดบัก แต่อันนี้ไม่บักนะครับน้องเอออันนี้ไม่บักนะน้องโทษทีว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาเลยแล้วยังไงแล้วขยับกับพี่ต่อมาเลยหนุ่มหมวกกันน็อก พี่ขอเสือใส่ให้เม็ดเดียวแล้วพี่ยกหัวมาพี่ปัดซ้ายปัดขวายกซ้ายยกขวาเข้าหัวหรือเปล่ายัง แล้วพี่ยกหัวมาต่อ แล้วไอ้นั่นหายตัวแล้วพี่อ้อมมาแล้วพี่ออกแรงเทือกเออเจ็บแล้วสิเจ็บไปถึงหัวใจ ทำไม ยังทน ยิงขาตะกี้นี่ขาหักเลยนะน้องอืมเอาแดงอีกเม็ดละ เอาละแดงอีกเม็ดไปคุยกับตามามอง โอ้ยแล้วเหมือนรอบนี้กันนะมันจะเกิดอีกรอบแล้วโอ้ยนี่ไง สุดอายุโอเคผู้หญิง มาเลยดีกว่าน้องน้องชายน้องสาวพี่พร้อมแล้วน้องเอ้ยมาเลยดีกว่าโอ้ยแล้วเหมือนเขาจะเอาเลย โอ้ยแล้วเขาทะลุไอวอลมาเอาพี่ให้เม็ดเดียวเรียบร้อยตาย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ หันยาก็ดีกว่า ไง แล้วเหมือนทางด้านของพวกหัวขาวโอ้ยแล้วเหมือนเขาจะเอา พี่ปัดขวามาแล้วยกขวา แล้วพี่ยกซ้าย แล้วเข้าหัวโอ้ยเข้าหัวอะไรเนี่ยเข้าตัวแดงเถือกเลยอะเออเข้าโอ้โหเข้าตัวแดงเถือกนี่ไงเข้าตัวแดงเถือกปะล่ะ พูดได้ยังไงเข้าตัวแดงเถือกน้อง <laughs> มาเลยหนุ่มเสื้อแดงเออ เม็ดเดียวโอ้ย แล้วตั้งไอ้วอลปัดซ้ายมาดีกว่า ปัดขวาเดียวตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยยกซ้ายยกขวา เข้าหัวหรือเปล่า ไอ้วอลหน้าหลังปุ๊บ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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ก็เสื้อแดงเหมือนกันนี่ แต่โอ้ยเฮียโดนโอ้โห โดนทรงตุงโดนพี่พี่โดนทรงตุง พี่โดนทรงตึงแล้วสะกิดหัวไป แล้วปัดซ้ายมาเอาเข้าหัวแล้วไม่ตายโอ้โหเรียบร้อยเข้าหัวตัวหลัง เรียบร้อยน้องบอกแล้วอย่ามาใกล้พี่ <laughs> น้องกูไปไปขึ้นสวรรค์เลยโอ้ไม่ตายได้ไงนี่ นี่เนี่ย น้องน้องมาขวางทางน้องโอ้โหเป็นศพแบบไร้วิญญาณไปดิน้องเออแล้วยังไงโดดออกมาแบบนี้ก็ไปคุยกับรากมะม่วงสิครับพี่เอ๋ย แล้วใครจะเอาต่อแล้วจังหวะนี้มาเลยเพิ่ม แล้วจังหวะนี้พี่เอาสุด แล้วพี่ปัดซ้ายมาแล้วพี่ให้แดงเทือกยังยังนุ่มใจเย็นก่อนเม็ดนี้แดงโอเคได้พีโนหนึ่งโดนพี่เก็บไปอีกแล้ว เราเป็นทางด้านของใครจะเอาต่อ เหมือนคนนี้จะเอาต่อมาเลยดีกว่าน้องเออ เอาต่อพี่ก็ไม่คล่องแล้วยังไงเราไปล็อกตัวหลังอีกแล้วน้องเอ้ย เราสับมาเราสับมาอีกกระสุนหมดเราสับมาแดงเอ้าตายเลยโอ้ยเกินไปว่ะ เกินไปว่ะให้เก้าหัวแล้วเก้าหัวแบบไปชิวแล้วพ่อหนุ่มกำทองพ่อหนุ่มกำทองก็มาเลยดีกว่า พ่อหนุ่มกำทองพี่ให้เม็ดเดียวไม่ตายว่ะ <laughs> โอ้ยเอาดี โอ้ยมาแน่ไม่ได้แดก ไอไอเราก็นึกว่าเขาจะพันยาปะโถที่ไหนได้เขาวิ่งออกมายิงต่อ ให้ตายเหอะแล้วพี่ไปขวาปาดซ้ายมาแล้วพี่ยกซ้ายยกขวาแล้วพี่แดงหรือเปล่ายัง โอ๊ยแล้วเมื่อเขาจะย่อมาแล้วผมก็ย่อไปต่อแล้วให้ระยะจูบโอเคเรียบร้อยตายโอ้ยแล้วน้องสาวน้องสาวจะเอากับพี่มาเลยน้องสาว ปั๊บปั๊บปั๊บ เอา เอาไหนวะไปไหนละมาเลยดีกว่าไอ้หนุ่มมาหนุ่มสุดหล่อทั้งหลาย เดี๋ยวขอแบบอนุญาตให้เม็ดเดียวนะฮะปัดซ้ายมาเม็ดเดียวเลยดีกว่า โอ้ยโห โอ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยโยกโยกมาโยกมาสับมา แดง แดง โอ้โหแดงเลยนะ <laughs> โคตรจะแดงเลยน้อง เราสองพวงให้แดงไปหนึ่งเม็ด แล้วพี่ยกซ้ายยกขวามาโอ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ยจับผิดกระบอกจับสเปซทำไมน้องเออน้องน้องอะไรน้อย โอ้ยเหี้ย ไอ้เกือบตาย อุ้ย ยังไงเต็มหัวกระบาลโยกไปคุยกับเล่าม่วงนะฮะขออนุญาตนะฮะขออนุญาตส่งไปคุยกับเล่าม่วงนะฮะ มาเลยน้องสาวมามามาน้องสาวจะเล่นกับพี่ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ก็ขึ้นหินโอ้ยพี่ขึ้นหินไม่ได้วะน้องใจเย็นน้อง โอ้ยแล้วน้องขึ้นหินมาเลยโอ้น้องเขาเป็นสไปเดอร์แมน น้องเขาเป็นสไปเดอร์แมนนะทุกคน พี่ยกซ้ายยกขวาพี่หันกลับมาให้หัวอุ้ยเบ้า อืมเราจังหวะนี้พี่ปาดซ้าย แล้วพี่ปาดซ้ายแล้วพี่ปาดขวาแล้วพี่ยกซ้ายพี่ยกขวา แล้วตั้งไอ้วับก่อนแล้วพี่ยกขวามา แล้วเหมือนน้องเขาจะยกซ้ายมาพี่ยกขวา แดงโอ้โหแดงไปแล้วล่ะโอ้โห โอ้โหขาเตอะ <laughs> โอ้โห แล้วพี่ให้จูบโอ้โหนี่ไงนี่ไงหันกลับมาให้จูบเออ แล้วยังไงแล้วพี่ให้สองหัวไปแล้วแล้วจังหวะนี้พ่อหนุ่มโอ๊ยผมไปล็อกตัวหลังอีกแล้วพี่น่าเบื่อว่ะ ลาให้เม็ดเดียวโอ้โห น้องๆแล้วใครจะเอาพี่ลงแล้วแบบนี้ให้สิบสามหัวไปแล้ว พี่ให้สิบสามหัวไปแล้วมาดีเนาะยังไงสะกิดไปหนึ่งทีเขาวงก่อนก็ได้วะ เฮ้ยกลัวจะได้เข้าเสื้อเรื่องนี้แบบวิ่งมาอย่างไกลอ่ะน่าจะเอากับเราแน่นอน แล้วพี่ปาดมา แล้วพี่ยกซ้ายมาโอ้ยพี่ติดไอ้วอโอ้ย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 พี่ติดไอ้วอ พี่ปาดขวาโอ้ยเข้าโอ้ว้าวเข้าว้าวโอ้ไปล็อกตัวหลัง ยังไงแดงเกือบไม่ตายพี่มวนมาพี่มวนมา นี่ไงจอห์นวิกจอห์นวิกแล้วพี่ไม่อยู่กับจังหวะนี้จอห์นวิกโดนพี่สะบัดขวาเข้าหัวไปดิน้องเออ แต่ยังไงเฮ้ยไอ้หนุ่มจาราชนยังไงเอาเปล่ามาดิไอ้หนุ่มคนนี้มาไอ้หนุ่มเสื้อแดงไอ้หนุ่มเสื้อแดงแรงฤทธิ์มา กดมายังไง ไอ้หนุ่มเสื้อไม่ไม่เอา ดูยังไงเสื้อแดงเนี่ยเม็ดเดียวโอ้ยเฮียไปให้สิบห้าหัวไปละโอ้ยเกินว่ะเติมให้เราเด้อเว้ย thank you นะเฮ้ยแล้วไผ่เจ้าต่อมาดิหนุ่มจาราชนเสื้อแดง เสื้อแดงไผ่แตงน้องมาพี่ให้เม็ดเดียวโดดมาแบบนี้ไปคุยกับลากมะม่วงเลยดีกว่าแล้วให้สิบหกหัวไปแล้วเอาเปล่า <laughs> หนยี่สิบหัวเอาเปล่าหน
ພິເສດ ໂຄດ້າຊັອບ ເອັກ ຢູນິເທວ ແຈກໂຊກລວມມູນຄ່າ ຫ້າພັນ ກາລີນາເຊວ ພຽງແຕ່ເຕີມເກມ freefire ດ້ວຍເບີຢູນິເທວຄົບ ຫ້າສິບພັນກີບຂຶ້ນໄປ ກໍສາມາດລຸ້ນຮັບຂອງລາງວັນໄດ້ທັນທີ ແລ້ວເຕີມຄົບຕອນນີ້ ໜຶ່ງຮ້ອຍ ເພັດ ກໍສາມາດຮັບໄອເທັມຕາມນີ້ໄປເລີຍ.
หลามเล่นเปล่า ไอ้หลามเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะทำสถิติใหม่นี่มันไม่มีใครเล่นกับพี่ไว้นี่เล่นเปล่า โอ้ยแล้วเหมือนน้องหลามจะเล่นน้องหลามจะเล่น แล้วน้องหลามเล่นแบบนี้พี่เขาโอ้โหเขาย้ายให้เม็ดเดียวไม่ตายว่ะให้อีกเม็ดละกันเฮ้ย เกินไปว่ะ เกินไปว่ะคน มาดิหนุ่มโอ้ยมาคนนี้จะมาต่อ แล้วพี่ยกซ้ายไปขวามา เกินไปโปรแล้วโมเมนต์แล้วเออ น้อง น้องตายเหอะน้องกูขอมึงตายเหอะ เอาเอายืนนี่ทำไมน้อง มึงตายพี่เหอะคือพี่ขี้เกียจยิงแล้วน้องเขาจะออกพันยาอยู่ลืมลืม อย่ายิงนะเจาะก็อย่ายิงนะมามาน้องพี่อยู่นี่น้องพี่อยู่นี่น้อง น้องโอ้โหน้องมึงตายพี่เหอะน้องเออ แล้วพี่ให้สิบแปดหัวแล้วหนุ่มเสื้อแดง หนุ่มเสื้อแดง ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วหันสวนกลับมา มาคุยกับพี่ใหม่ดิไอ้น้องไอ้น้องชาย คือพี่พี่ซักจะไม่ไหวกับเองละ นี่ไงโอ้ นี่ไงถือก่อนน้องถือก่อนน้องแล้วพี่ให้สิบเก้าหัวแล้ววงบีบแล้วจังหวะนี้วงบีบแล้วใส่เลยสิเออยี่สิบหัวสามโอ้ย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แฮม ตัวอะไรไม่เลยนะทำลายสถิติว่ะทุกคน สาวสองหัว เฮ้ย เอาดี เดี๋ยวไอ้ส่งให้ส่งให้ฟรี สาวสองคิวสาวสองหัว สาวสองคิวสาวสองหัว ไอ้เหี้ย